สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่อง marking command แปลว่าคำสั่งในชั้นเรียนคำสั่งในชั้นเรียนเรามีอะไรบ้างเด็กๆเ,เคยได้ยินไหมคะเวลาคุณครูพูดกับเด็กๆอย่างเช่นคำว่า sit down หรือ listen หรือ be quiet หรือ open your book and stand up sit down clap your hand แบบนี้นะคะคือคำสั่งในห้องเรียนเมื่อเราใช้คุยกันในห้องเรียนเมื่อคุณครูบอกให้เรา stand up เราก็ต้องยืนซึ่งเราเรียกคำเหล่านี้ว่าเป็นคำสั่งถ้าบอก sit down เราต้องนั่งถ้าบอก listen เราต้องฟัง คุณครูคมีคลิปวิดีโอคำศัพท์มาให้นักเรียนทุกคนดูแล้วให้นักเรียนทุกคนตั้งใจดูคลิปวิดีโอนะคะเพราะหลังจากดูคลิปวิดีโอเสร็จคุณครูคคจะให้เราทำงาน Stand up please Stand up please Sit down please Sit down please Open your book Open your book Close your book. Close your book. Raise your hand. Raise your hand. Give me a pen. Give me a pen. Show me your book. Show me your book. Write your name. Write your name. Listen. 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 Stop. Stop. Stop spell map spell map m a p draw a picture draw a picture look at the blackboard look at the blackboard shh <laughs> quiet please quiet please thank you for watching